ขออนุญาตสอบถามนะครับ จากเหตุการณ์ที่ มีคนเอาไปลง TikTok นะครับ เกี่ยวกับ เข้าไปทำ ธุระที่ นิคมสร้างตนเองนะครับ ที่อำเภอปากช่องนะครับวันนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
วันนั้นนะคะดิฉันได้ ถูกให้ประธานนะคะประธานขององค์การนะคะ ให้ดิฉันไปยื่นเอกสารที่เคยยื่นเอกสารช่วยเหลือชาวบ้าน เพื่อที่จะขอออกนคให้กับชาวบ้าน จำนวน 16 รายนะคะซึ่งเรายื่นไปตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็เลย ประธานก็เลยใช้ดิฉันเนี่ยไปยื่นเอกสารว่าไปทวงถามซิว่าเป็นยังไง นะคะ ก็เลย เอาเอกสารนั้นนะคะไปยื่น แต่ปรากฏว่าเข้าไปครั้งแรกค่ะไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปนะคะก็คือเข้าไปแล้วมันไม่มีใครดิฉันก็ ชะโงกดูทุกห้องแล้วไม่มีใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตะโกนแล้วก็ไม่มีใครแล้วก็เดินดูรอบๆแล้วก็ไม่มีเจ้าพนักงานท่านไหนนะคะก็เลย คิดว่าจะกลับละก็เลย
ช่วงเวลาที่เราเข้าไปประมาณกี่โมงนะครับ
จริงๆเราจะเข้าไปก่อนที่จะถ่ายคลิปอะค่ะก่อน5นาทีนะคะที่รอเกิดเหตุการณ์ก่อนจะถ่ายคลิปอะค่ะประมาณ 13:55 น.ค่ะ นะคะแล้วก็ เราก็พอดิฉันไม่หยิบโทรศัพท์ ที่รถก็เลยอ่ะเดี๋ยวหัวหน้าจะไม่เชื่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ไปตะโกนทวงถามอีก กลับไปตะโกนอีกรอบนึงอะค่ะว่ามีใครอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลย หยิบโทรศัพท์อะค่ะที่เอาจากรถเรามาถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานแจ้งให้กับหัวหน้าทราบว่ามันไม่มีใครอยู่จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอกสารที่เราไปยื่นทวงถามเนี่ยมันมีผลทางกฎหมายเดี๋ยวจะ ไม่ไปยื่นหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาค่ะ
พอเข้าไปแล้วไม่เจอคนประมาณช่วงเวลาประมาณบ่าย 2เนาะ
บ่าย 2ค่ะช่วงเวลาบ่าย 2นี่คือตามคลิปอะค่ะไม่เจอใครเลยค่ะ
อืม
คือเราก็ชะโงกแล้วนะคะแม้กระทั่งดิฉันเดินออกมา พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วดิฉันก็เดินออกมาที่บริเวณรอบๆด้านข้างอะค่ะแล้วก็ตะโกนอีกรอบนึงแล้วนะคะว่ามีใครอยู่ไหมไม่ใช่แค่ข้างในนะคะรอบๆแล้วก็ ตะโกนเหมือนกันนะคะว่ามีใครอยู่ไหม หรือว่าเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปตะโกนแล้วนะคะก็ไม่มีเสียงตอบรับอะค่ะ
ทีนี้มีคิดไว้ในใจไหมครับว่าจะมีการดำเนินการอะไรต่อไปยังไงไหมหรือว่าจะจบกันแค่นี้
ก็เอกสารที่เราไปยื่นก็คงเป็นหน้าที่ของประธานที่เขาจะต้องทำตามกฎหมายว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ มากกว่าส่วนตัวดิฉันเองมีหน้าที่แค่เอาเอกสารไปยื่นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงรับอะค่ะซึ่ง
เห็นว่าเอกสารที่ไปยื่นนี่ไม่ใช่ของเราเนาะเป็นเพื่อประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านที่ร้องทุกข์เข้ามาเพื่อที่จะขอยื่นเอกสารนคค่ะ ในพื้นที่นิคม
อ๋อ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ